ครับ เกษตรแฟชั่น เกษตรทำเงินครับ โอ้ วันนี้เป็นวันที่ท้าทายอีกวันหนึ่ง เราจะขุดนะครับ กล้วยตานีด่าง แต่ว่า เธอออกมาเป็นหน่อเขียวครับ ด่างเทพ แม่นี้นะครับ ด่างเทพ ตรงนี้ขุดออกไปแล้ว ไอ้หน่อนี้เป็น เขียว ยังไม่เห็นด่างเลยนะครับ หลอดก็ไม่ด่าง ครับ อ่า อีกหน่อหนึ่ง เผือกนะครับ ครับ แม่นี้คราวที่แล้วขุด ด่างเทพไป แต่มันมีหน่อเล็กอยู่อันหนึ่ง ขุดแล้วเสียเลย เราไม่เห็น วันนี้ก็เลยใช้ความระมัดระวัง เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย มีหน่อเล็กอีกหน่อหนึ่งนะฮะถ้าเราเฉือนตรงนี้ตอนที่เราไม่เห็น หน่อนี้ก็จะเสียไปนะครับ ก็เลยเป็นความท้าทาย ที่เราจะทำยังไง ไม่ให้เสียหน่อเล็ก จริงมันต้องขุดลึก ลึกลงไปเลยแล้วก็ ผ่าตรงนี้ขึ้นมา หน่อเขียวซะด้วย อ่ะ ลองดู เดี๋ยวเราจะขุด ถ้าเราไม่ขุดออกหน่อนี้มันจะโตช้า เอาเอาหน่อเขียวไป ออกไปที่อื่นก่อน เราไม่มีเสียมอีกแบบนะครับ เสียมที่มัน บางๆแล้วมันเฉาะเข้าไปได้ มันมีมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าวันนั้น ไป ตลาดแล้วลืมซื้อ โอ้ รอด อีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็ ป้ายน้ำยากันเชื้อรานะครับ แล้วก็ป้ายตรงนี้ป้ายตรงนี้ด้วย เอามาราดเอาน้ำยากันเชื้อรามาราด โอเครอแห้งแล้วเดี๋ยวเราเอาดิน มากลบนะฮะ ดินปนทรายดินผสมทราย ครับ นี่เราไปจัดการก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราได้หน่อมาแล้ว ครับตอนนี้เราได้หน่อมาแล้วค่อนข้างสมบูรณ์นะครับหน่อนี้ ขุดค่อนข้างดีนะครับ ถึงจะเป็นหน่อเขียว ก็มาลุ้นนะว่าเดี๋ยวต้องมีด่างเพราะว่ากอนี้ออกมาเขียวยังไงเดี๋ยว อ่าใบยอดยอดก็จะเป็นด่างนะครับ ตามวิธีเราเลย หามีดคมๆนะฮะมีดบางคมๆ ความสะอาดซะหน่อยแค่แอลกอฮอล์นะครับ ตัดส่วนที่มัน รากที่มันช้ำไปแล้วออก ว่ามันจะทำให้มันเน่าฮะ เพื่อนเน่าไปด้วย นะครับ ตัดออก รากดีมากตรงนี้ จริงๆตอนขุดอ่ะ ก็พยายามจะให้ดินมันติด ครับ มันจะได้ฟื้นตัวเร็ว ทิ้งไป เสียดายราก ครับ หลังจากนั้นเราก็ นะฮะ เราจะแช่ แช่ยา ฆ่าแมลงนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็เทลงในน้ำแล้วก็ เอาแช่ไว้ เพื่อกันหนอน หนอนกออะไรพวกนี้ ก็ ต้นที่ไปจากเรามันก็ จะค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เพราะเราทำตามพิธีพิธีพิถันของเราเอง แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ได้ครับบางคนก็แช่เป็นคืนแต่ผมผมว่าครึ่งชั่วโมงก็พอละ นะฮะ ปกติ ผมทำกล้วยไม้ แช่ยากันเชื้อราผมก็แช่แค่ประมาณ สิบห้านาทีถึงถึงครึ่งชั่วโมง ก็กำลังดีครับ มันฟื้นตัวได้เร็ว ถ้าแช่นานกว่านั้นมันจะเหี่ยวและฟื้นตัวช้านะฮะ นะครับ แล้วก็รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ ทำความสะอาดเครื่องมือนะครับ แอลกอฮอล์ โอเคนะครับ อ่า โอเคครับครบสามสิบนาทีแล้ว ยกออกมานะครับ รากก็จะช้ำนิดนึงตอนระวัง ทีนี้ก็มีมาถึงขั้นตอนที่เราจะต้อง อ่าทากันชรา นะครับ นะครับ ผมใช้แอนดาโก ก็เป็นชลากล้วยไม้เนี่ยแหละครับ ที่สวนมีอยู่แล้ว ผสมน้ำไปข้นหน่อย ก็ ใช้ อะไรฟองน้ำ แล้วก็มาพันไม้นะครับ ก็คนที่ทำต้นไม้บ่อยๆก็ ก็แนะนำให้มีนะครับ ทำไว้ ป้ายลงไปครับ มันจะง่าย ครับ โอเค ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เอาอีกแล้ว เอาแล้ว หัก เดิมต้องเอาออก ครับ นี่ก็มาดูภาชนะที่เราจะ จะทำการปลูกนะครับ ผมใช้โฟมนะฮะหักลองลองก้นมัน ครับ เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้ ทำให้น้ำไม่ขังนะครับทำให้แบบว่าเวลาเราปลูกไว้นานๆแล้วกาบมะพร้าวเนี่ย กาบมะพร้าวเนี่ยมันยุ่ยกลายเป็นดินมันก็จะแฉะ เนี่ยสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ให้รากเน่านะครับ เพราะแต่ละคน บอกเลยแต่ละคนรดน้ำไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ใช้ตะกร้าก็จะดีหน่อย ลดโอกาสรากเน่านะคะ แต่ก็ยังเน่านะครับถ้ามีการรดน้ำที่แฉะแล้วก็อากาศไม่โปร่งพอ ผมใช้ปุ๋ยละลายช้า นะฮะ ละลายช้า มานี่ ลดไปก่อน แต่ใช้กาบมะพร้าวมีข้อเสียนะครับ ยิ่งกาบใหญ่ ถ้าเราปลูกแล้วทิ้งไว้นานมันก็ยังมียิ่งมีโอกาสที่จะทำให้รากเน่า สูงฮะเพราะว่า เนี่ย มันจะอมน้ำ นะครับ พออมน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้แฉะนะครับ เพราะว่ากล้วยนี่เราตั้งพื้นใช่ไหมฮะ พื้นมันมีความชื้นสูง อย่างกล้วยไม้ผมมีโต๊ะ นี่ผมให้ดู ก็ไม้ดินนะครับ มันก็จะไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่ ใช้กาบมะพร้าวเหมือนกันครับ แต่ทิ้งไว้นานๆ กาบจุ้ยมันก็แฉะเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้กาบมะพร้าวแค่รองนิดหน่อย ส่วนอีก ส่วนประกอบอื่นก็จะเป็นดินที่ผมผสมกับแคคตัส มันก็มีหินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์ เพอร์ลิไลท์ ทราย ขุยมะพร้าวและดินนะครับ จึงต้องหาเชือกหาไม้ดามไว้ก่อน อันนี้ผมคาดว่ามันน่าจะอยู่นะฮะพยายามไม่อยู่กึ่งกลาง แต่ว่าไม่ ถ้าไม่กึ่งกลางก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลงดินอยู่แล้ว แต่ถ้าใครจะไปเปลี่ยนตะกร้าใหญ่ก็เอาไว้กึ่งกลางหน่อย หน่อมันจะแทงด้านนี้ อีกด้านที่เราตัดอะมันจะไม่มีหน่อแหละนะฮะ ปีมันก็จะออกมาด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ ปีก็จะออกด้านนี้ ครับครับ ก็ที่เอ่อเจอปัญหากันที่ว่ารากเน่า เลี้ยงไปแล้วทำไมรากมันเน่าอะไรเงี้ย ก็มีส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่มันมีเชื้อราอยู่แล้ว มันมีหนอนอยู่แล้วนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นปัญหาโลกแตกก็คือรดน้ำมากไปหรือเปล่านะครับนะฮะแฉะไหมอะไรเงี้ย เครื่องปลูกก็สำคัญนะครับ ถ้าที่เขาปลูกมาเป็นกาบมะพร้าวหรือวัสดุที่มันอมน้ำ มันเขารดน้ำอ่าให้พอดีมันก็จะไม่เน่ามันก็จะงาม แต่พอคนซื้อไปปุ๊บเนี่ย เราไม่รู้เครื่องปลูกเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ไปรดน้ำตามวิธีของเรา มันก็เกิดโอกาสเน่าได้ แล้วก็ทั้งแสงทั้งลมทั้งอากาศถ่ายเทเนี่ยไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นสวนเนี่ยเขาจะมีระบบพวกนี้ที่ที่เขารู้อยู่แล้วเพราะเขาทำตลอด มันก็จะไม่ค่อยเน่านะครับ ก็จะ เกิดปัญหาเถียงกันตลอดนะครับ ว่าทำไมถึงเน่า อ่า มันเน่ามาแล้วหรือเปล่าเชื้อราหรือ มีเชื้อราแล้วหรือเปล่าอ่า แกนดำหรือเปล่าอันนี้ก็คือผมเห็นเห็นค่อนข้างเยอะ ก็ไม่ได้ตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะครับ แต่ข้อแนะนำก็คือ ถ้าเป็นผมซื้อต้นไม้มาใหม่ ซื้อจากที่อื่นมาใหม่ผมจะดูดินก่อน มันเหมาะสมกับเราไหม เหมาะสมกับการรดน้ำเราไหมเหมาะสมกับการเลี้ยงดูโรงเรือนเราไหม นะครับ บ้านเรามันร่มไหม อันนี้ต้องดู เราต้องเอาวัสดุปลูกที่เราเคยทำมาเคยปลูกมา ปลูกไปแล้วหรือหรืออ่าหรือมาปลูกใหม่เนี่ยเราก็จะรู้ละวัสดุแบบนี้ ควรรดน้ำเยอะรดน้ำน้อยมันขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ละคนนะครับจะให้โตเร็วนะ จากการที่เอา เอาปุ๋ยละลายช้าโรยพื้นก่อนเนี่ยมันจะทำให้แบบ ไอขึ้นมาแล้วก็รากมันหาอาอาหารได้ดีนะครับแต่ที่เราก็ โรยข้างบนบ้างเพื่อให้มันซึมลงไปนะครับ มันจะได้ปุ๋ยทั่วนะครับ ก็มาเติมนะครับ เติมดินอีกหน่อยนะครับ จะมีขุยมะพร้าวเยอะหน่อยเมื่อกี้ ผสมไม่ทั่ว ไม่เป็นไร นั่นนะครับ ปกติแล้วจะใช้กาบมะพร้าว ในการโรยหน้ากันที่ว่ารดน้ำแล้วก็ ดินมันกระจายออกหลุดออก นะฮะ แต่นี้เผื่อว่า ขายได้เร็วไม่ต้องปลูกเอง ผมใช้หินภูเขาไฟ นะครับ หินภูเขาไฟ แล้วแต่นะครับก็เป็นเบอร์ หนึ่งเบอร์สองก็ได้ เพื่อไม่ให้ เวลาเรารดน้ำแล้วก็ ขุยมะพร้าวหรือดินอ่ะมันลุ่ยลงไป กันไว้นะครับ นะฮะ จริงใจเต็มก็ได้ใส่แค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคแล้วก็ วัสดุปลูกของแต่ละคนนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ไป ตั้งในโรงเรือนหรือในที่ร่มหน่อยนะฮะ ก็รดน้ำธรรมดา ไม่ แนะนำอีกนิดหนึ่งครับ การตัดกล้วยแล้วมาปลูกใหม่ๆหรือ อ่าการย้ายกระถางใหม่เนี่ย ไม่ควรรดน้ำเยอะ เพราะว่าไอ้ที่มันช้ำๆเนี่ย รากเอยต้นเอยหรือกาบเอยที่มันช้ำเนี่ย มันจะมีโอกาสเน่าได้ ก็ลดพอประมาณนะครับ ค่อยๆเพิ่มปริมาณไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ อันนี้อันนี้ผมใส่ไม่ไม่เต็ม เผื่อมันขายได้อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเผื่อขายได้ผมจะใช้ กระดาษหนังสือพิมพ์อัดอัดอัดให้หมดแล้วก็เทปพัน เพื่อไม่ให้ดินเนี่ยมันขยับ ครับขนส่งมันจะได้สะดวกครับ นี่เลยครับ นี่ก็เสร็จขั้นตอนละ เรามาลุ้นกันว่ามันจะโอกาสมันด่างมันมีไหมนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับมีเทคนิคใหม่ๆมาให้เรียนรู้กันตลอดนะครับ เกษตรแฟชั่นเกษตรทำเงินกด ซับสไครบ์ ได้เลยครับ